สบายดีน้อง
โดยสบายดี
โอ้พี่น้องเอ้ย ฮู้ชื่อฮู้หยังกันแล้ว
รู้แล้ว
อืมเนาะหากสิบ่ถามดอกเพิ่นบ่อยากให้ออกชื่อ
โดย
เพิ่นบ่อยากให้เว้าชื่อพี่น้องเอ้ยอ่ะก่อนอื่นก็มอบอันนี้ให้น้องลอยก่อนนั่นล่ะ
โดยขอบใจหลาย
อ่าก็คือว่า แพมเพิร์สพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแพมเพิร์สพี่น้องเอ้ย อ่ามอบแพมเพิร์สไปก่อน อ่าน้องอ่ะมอบให้น้อง
โดยขอบใจ
อ่าไว้ชื่อและแต่สิชื่อหยังชื่อแล้วเพิ่นให้มา อ่า ให้ผู้ที่ว่าลมน้ำเจ้าเช้านี้หั่นแหละ
โดย
น้องพี่น้องเนาะก็คือว่าเพิ่นเพิ่นให้ตั้งแต่เพิ่นบ่ได้ล้มผู้ใดเพิ่นเห็นคลิปไปชื่อเพิ่นก็ ฝากมาให้
โดย
เพิ่นเห็นแม่เลี้ยงเดี่ยวว่าจังซั่นซะ อืม สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อ่า เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน พี่น้องเนาะ เบิดสุหมองสุบอนนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทย ฝั่งลาวและก็พี่น้องทางต่างประเทศพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อเข้าสู่ช่องของตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย กับพ่อกับตุสิทธิ์เนาะยามแรงๆเมื่อนี้พี่น้องเนาะ ตุสิทธิ์ก็อยู่ทางบ้านของน้องลอยพี่น้องเอ้ย อ่าจับมาได้เนาะพี่น้องเนาะ คือว่าน้องลอยเมื่อวานนี้ที่ตุสิทธิ์ได้มาสัมภาษณ์พี่น้องเอ้ย ก็คือว่า น้องลอยสาวไม่ห่างน้อยเนาะพี่น้องเนาะอายุก็ยี่สิบเอ็ดปี หรือว่ายี่สิบเอ็ดปีพี่น้องเอ้ยเนาะ คือคือว่าปัจจุบันน้องลอยนี่ก็คือเป็นแม่ห้างเนาะพี่น้องเนาะมีลูกติดอีกหนึ่งคนเนาะพี่น้องลูกสาว ตอนนี้ลูกสาวก็ยัง กินนมแล้วก็ใส่แพมเพิร์สอยู่เนาะลูกก็ประมาณ สองปีพี่น้องเอ้ยว่าจังสั้นซะเนาะ และก็หลังจากที่ว่าตุชิตได้ลงคลิปไปเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีอ่า หนุ่มไทยพี่น้องเนาะหรือว่าผู้ใหญ่ฝั่งไทยนั่นแหละว่าอันซะพี่น้อง อ่าผู้หนึ่งพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ติดต่อมาหาตุชิต ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเพิ่นว่าเนาะทาง น้องลอยเนาะ หลักก็รู้ตนสงสารนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็เลยได้ ติดต่อมาถามรายละเอียดหันหันนี่นี่เนาะเรื่องลูกนำ เรื่องน้องลอยนำแล้วเพิ่นก็ได้คุยได้ล้มกับน้องลอยเนาะกลางคืนเมื่อคืนตุชิตก็ได้ส่งเฟซส่งไลน์ให้ได้คุยกัน หลังจากนั้นเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้เนาะจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ยว่าสั้นๆเนาะ แล้วก็เพิ่นบ่อยากออกชื่อออกเสียงเด้อพี่น้องเด้อบ่อยากออกชื่อออกเสียงออกนามใดๆทั้งนั้น เนาะก็ใส่ว่าเป็นผู้ใหญ่จากฝั่งไทยซะพี่น้องเนาะ ก็เลยอ่าเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ซื้อหยังก็ได้เนาะมาให้อ่า ทางอ่าน้องลอยเพิ่นว่า ตุชิตก็เลยเลือกเอาเป็นแพมเพิร์สเนาะพี่น้องเนาะ แพมเพิร์ด แพมเพิร์ดจำนวนหนึ่งแล้วก็เงินเหลือพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ตู้สิทธิ์กะเงินเหลือเนาะซื้อเหลือจากซื้อกะสิเอามามอบให้น้องลอยพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่ายังเหลือหลายได้พี่น้องเอ้ยหลายใบอยู่ได้ หนึ่งสอง สามสี่ห้าแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็สิเอามามอบให้น้องลอยพี่น้องเอ้ย อ่ะ แต่กาคือว่า ก็มีคอมเมนต์หนึ่งเนาะหลังจากที่ว่าตุชิตได้เอาคลิปลงไปเมื่อคืนนี่ มีคอมเมนต์ว่า ชอบอ่าทำไมถึงทำคลิปแบบนี้เพิ่นว่าพี่น้องเนาะอ่ะก็แล้วแต่มุมมองความคิดของแต่ละคนพี่น้องเนาะ ทางตุชิตก็เฮ็ดคลิปคลิปตามแบบนี้ไปก็เพื่อว่าอยากให้ อ่าคนที่ว่า อ่าถึกถึกทิ่มถึกปะเนาะว่าซั่นซะอันเป็น อ่าแม่ฮ้างกะ บางทีอาจเพิ่นอาจจะเจอหักแท้แหละก็เลยได้เฮ็ดคลิปแบบนี้ไปแล้วก็เพิ่นก็ได้รับการช่วยเหลือคืออย่างแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่า เพิ่นก็ได้คอมเมนต์มาว่าปล่อยให้ <laughs> คันว่าเขา อ่าดีผัวเขาคือสิบ่ปะเพิ่นว่า บัดนี้ลองคิดกลับกันดูพี่น้อง คันว่าผู้ชายดี ผู้หญิงเขาบ่ปะดอกพี่น้องเอ้ยคิดแบบคิดแบบนี้เอาซะเนาะ อ่าคิดให้แบบนี้ซะเฮาก็ลองคิดใช่ว่าเป็นผู้หญิง คนที่คิดนี่คอยว่าเราอาจจะมีเขาอาจจะมีปมเนาะผู้ที่คอมเมนต์นี่เราอาจจะเจอเรื่องแบบนี้มาก็บ่ว่ากันจังไดก็สู้ๆเด้อผู้ที่คอมเมนต์นะก็ได้เนาะอ่าบ่ว่ากันแต่ว่า เฮาก็ลองคิดเบิ่งเนาะ คันผู้ชายดีผู้หญิงเขาก็บ่ปะ ผู้หญิงนี่เขาแฮงย่านลูกเขาเป็นกำพร้าพี่น้องเนาะกำพร้อย ซ้ำซ้ำใดซ้ำหนึ่งเขาอดอยู่น้ำได้พี่น้องเนาะคันบ่เหลือบากก็แฮงอหลีอลออ่าพี่น้องเนาะว่าจังซั่นซะอันนี้อธิบายคร่าวๆนอกก่อนอื่นเบิดกะขอบใจทางอ้ายผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยหลายๆเนาะ เพิ่นยังบ่ได้คุยกับน้องอ่าเลยเด้ทีแรกนะเพิ่นโอนเงินมาให้แต่คืนนี่ก็เลยว่าส่งหาแล้วน้องเพิ่นบ่ตอบว่ะน้องเพิ่นนอนเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยบ่ได้ตอบน้องตุชิตก็เลยโทรใส่เมื่อเช้านี่ ขนาดว่ายังบ่ได้ร่วมกันเพิ่นก็ยังโอนมาให้เนาะพี่น้องเนาะจำนวนนึงแต่ก็ อ่าเดี๋ยวก็ทำความรู้จักกันไปเพิ่นว่าอันนี้คือเพิ่นช่วยเหลือมา เบื้องต้นช่วยเหลือแบบบ่ได้ถึกบังคับบ่ได้ถึกตัวถึงหยังเพิ่นอยากช่วยเหลือเพิ่นอีตนน้องลอยเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงลูกผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเอ้าวันนี้ก็สิแสดงความยินดีนำน้องลอยสิลมกับน้องลอยก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สบายดีน้อง
โดยสบายดี
โอ้พี่น้องเอ้ย อ่า คือสิได้ยินคือสิฮู้ข่าวเลยเนาะ ว่ามาหยัง
โดย
อ่ะมาแล้วสิสิเอาให้ถามก่อน <laughs> ถามลิ้นนั่งลิ้นน้ำกันก่อนพี่น้องนี่สิเอาเงินให้น้องลอย อ่า มาแต่ใช้กินนี่น้องลอย
มาแต่เจาะดินเก่า
อืมเพิ่นมาแต่บ่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องว่าจังซะ
โดย
บ่อนอันโรงงานเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดเตาดังไฟเลยเนาะ
โดย
อยู่ไทยจักเพิ่นเอิ้นหยัง เนาะ อยู่ฝั่งไทยพี่น้องเฮาคอมเมนต์มาบอกได้เลยพี่น้อง เตาดังไฟหั่นนะตุสิบ่เข้าใจคือกัน เพิ่นยังเฮ็ดเวียกอยู่ได้นี่แหละโทรตามมา <laughs> ให้มาเอาเงินก่อนว่าให้มาเอาเงินกับอัน อ่าเพิ่นเพิ่นให้ลูกสาวก่อนเพราะว่า ไอ้สิฟ้าวเมื่อมันก็ได้ไอ้ยันผลตก
โดย
อ่าเนาะพี่น้องเอ้ยที่นี่ก็ไปเซโนผมพี่น้องไปอีกสถานที่หนึ่งก็คือว่าไปถ่า ว่าจะไปสัมภาษณ์ชาวม้าผัด ถ่าจนเมื่อยยังบ่มาอยู่อันนั้นก็ไปเสียเวลานำอยู่บ่อนหัดก็เลยโอ้ลวงมาหาน้องลอยพี่แหละคันสิถ่าอีกยามมันค่ำอ่าเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยก็ได้มาหาน้องลอยก็ได้เอิ้นโตมาเห็นได้ดีใจบ่น้องละ
ดีใจ
อ่าดีใจ
โดย
ได้คุยกับเพิ่นได้ร่วมกันหลายเรื่องอยู่บ่
ก็หลายเรื่องอยู่
อ่า ฮู้ชื่อฮู้หยังกันแล้ว
รู้แล้ว
อืมเนาะหากสิบ่ถามดอกเพิ่นบ่อยากให้ออกชื่อ
โดย
เพิ่นบ่อยากให้เว้าชื่อพี่น้องเอ้ยอ่ะก่อนอื่นก็มอบอันนี้ให้น้องลอยก่อนน้องละ
โดย ขอบใจหลาย
อ่าก็คือว่า แพมเพิร์สพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแพมเพิร์สพี่น้องเอ้ย อ่ามอบแพมเพิร์สไปก่อน คือจำนวนสำนี้ใช้ได้หลายบ่เนาะ
ก็ได้ครึ่งเดือน
โอ้ได้หลายปานนั้นพู
<laughs>
โอ้จักชี้ชื่อมาให้ จักชี้ชบนี่เด้เนาะ อ่า
แบบใส่แต่กลางคืนหั้นนะ กลางวันเพิ่นบ่ได้ใส่ใส่ส้ง
อืมกลางเว้นกะแล้วแต่น้องเพิ่นอยากเหี่ยวอะไรก็เหี่ยวเนาะ
โดย
เพราะกลางคืนน่ะย่านเหี่ยวใส่บ่นอนนั่นแหละเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยอ่าย่านเพิ่น ถ่ายเบาถึกบ่นอนมันก็สิมีกลิ่นเหี่ยวเฮ้ย ได้ได้ใช้แต่กลางคืน
โดย ใช้แต่กลางคืน
อ่าลดผ่อนลงได้หลายเติบเนาะ
โดย
ครึ่งเดือนบ่
ก็ครึ่งเดือน
อ่าศพหนึ่งนี่ได้จักมื้อเนาะ
มันมีสิบสี่มื้อก็ได้ใช้สิบสี่มื้อ
อืมสิบสี่มื้อพี่น้องเอ้ย ศพหนึ่งหั่นไหน
โดย
หมวยมันกะ เดือนครึ่งพุ่นเลย
เอ้า บางเทื่อก็สองอันเด้ บางเทื่อคืนหนึ่งได้ใช้สองอันแบบ <laughs> ก็แล้วแต่บางมื้อหั้นนะ
โอ้ เอาต้องได้เปลี่ยนฮอตสองอันพวกกลางคืน
แบบบางเทื่อก็ถ่ายหนักถ่ายเบาหั้นเด้ ก็ต้องได้เปลี่ยน
อืมโดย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 พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าที่แต่บ่เคยมีลูกอ่ายังบ่เคยมีลูกอ่าเมียน่ะมีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ยังบ่มีลูก อ่าก็ดีเนาะแบ่งเบาภาระให้น้องน้องหละเนาะอ่าดีใจนำเพิ่นคุยเป็นจังไดเพิ่นก็โอเคมันนิสัยดีอยู่บ่กะว่า
โดย ก็นิสัยดีอยู่ แบบเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่แหน่
อืม อ่าเป็นผู้ใหญ่เข้าสเปคอยู่บ่
โดย
อ่าพี่น้องเนาะอายุก็ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด
โดย
ก็ตามรูปเนาะตามที่ส่งให้เบิ่งคุยกันเลยได้เปิดกล้องบ่
เปิดกล้องมาโทรมาเป็นวิดีโอ
เออเพิ่นวิดีโอคอลมาเปิดกล้อง
โดย
ตอนใช้ตอนอยู่บนเฮ็ดเวียกบ่
บ่โทรมาหว่างเช้านี้หว่างอ้ายโทรมาหั้นแหละ
เอาวางโทรบอกโอ้โทรเพิ่นก็โทรเลย
โดย โดย
ตอบข้อความเพิ่นก็โทรมาเลยบัดนี้
ก็โทรเลย
โอ
เพราะว่ามันบ่ได้เด้งขึ้นเดะ
้
ของเราบ่ได้รับเป็นเพื่อนแล้วมันบ่เห็น
เออแม่นแม่นมันแบบว่าแบบว่ามีผู้ส่งมาแหละมันบ่แสดงข้อความเนาะ
โดย
อ่ามันบ่เห็นว่าซั่นช้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยบ่ได้ตอบข้อความอ้ายเพิ่นแต่คืนนี้
โดย
อ้ายเพิ่นว่าส่งหาแล้วแต่คืนนี้เพราะว่าอ้ายแนะนำไปเด้เออว่าลองอันส่งหาน้องเพิ่นเด้ออ้ายว่าเพิ่นไปเลยเพิ่นส่งหาเมื่อเช้านี่น้องเพิ่นบ่ตอบข้อความว่าซั่นเด้
มันบ่เห็นก็เลยบ่ได้ตอบ
อืมก็เลยว่าบ่ตอบก็ย่าทีแรกเราโอนมาได้ได้เงินน่ะ
โดย
มันก็ส่งมาเอาบ่ตอบก็ย่าดอกเอาไปให้น้องเพิ่นโลดยันว่าสิบังคับเพิ่นบ่แม่นเด้อว่าพอดีก็โทรบอกน้องเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยแล้วน้องเพิ่นจังเข้าไปรับเนาะ
โดย
อืมไปได้ลูกสาวอยู่ไสๆเดี๋ยวนี้น่ะ
นอน
อืมนอน
โดย
สมมุติว่าเจ้าไปเฮ็ดเวียกแบบนี้ไผจะเอาท่า
แม่เอาท่า
อืมไม่เอาท่าเพราะได้แบ่งเบาเนาะ
โดย
คันเจ้าสิเอาลูกอยู่เฮือนผัดสิบ่มีหยัง
บ่มีเงิน
เงิน เพิ่นให้เดือนเท่าใดอะนะไปเฮ็ด
ก็บ่ได้ให้เป็นเดือนดอก แบบว่าเฮ็ดเหมาหั้นนะ คันเฮ็ดหลายก็ได้หลาย คันเฮ็ดน้อยก็ได้น้อย
อันหนึ่งได้เท่าใด
อันละพัน
อันละพันกีบ
โดย
มือหนึ่งได้จักอันอ่ะนะ
ก็แล้วแต่แบบมันแห้งบ่แห้งหั้นนะ ถ้ามันแห้งก็ได้หลายแหน่
ฮอดบ่ร้อย
บ่ฮอด
อื
แบบสองมื้อพู้นแหละจั่งได้เป็นร้อยปลาย
ม สองมือจังได้แสนหนึ่ง
โดย
ว้าพี่น้องเอ้ยแสนหนึ่งนี่ก็คือว่าร้อยปลายวันซะร้อยร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบบาทอ่าสองมือนะ
โดย
มันบ่บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
โดย ก็เฮ็ดไปหั้นแหละ
อีกอย่างมันก็ใกล้เฮือนเฮา
โดย มันใกล้แหน่ แถมขี่ไปก็ยังไคแหน่เนาะ
ค่าน้ำมูกน้ำมันก็ใกล้เนาะ
โดย
อืมกับใกล้ใกล้ลูกนี่แหละสมมุติลูกนั่นเป็นนี่ก็พอได้แล่นมาหาเนาะ
โดย มันใกล้แหน่
อืมพี่น้อยอ่าว่าฉันจะเชิมซาลูกสาวใหญ่ อ่า กลางคืนลูกก็สออยู่บ่กลางคืน
ก็บ่ได้ဆော คันบ่สบายหั้นဆောอยู่
อืม
แบบเพิ่นบ่สบายหั้น
นอนนำแม่แม่บ่หรือนอนนำแม่เฒ่า
นอนนำแม่เพิ่นบ่ค่อยนอนนำแม่เฒ่า
อืม บัดบัดแม่ไปเฮ็ดเวียกไว้นี่เด้เพิ่นบ่ถามหาบ่
ก็บ่ได้ถาม คันเห็นนี่ยังถามหา คันบ่เห็นแล้วก็แล้ว
อ่า บัดนี้เนาะสิถามก่อน คือลมกับอ้ายเพิ่นนี่ หากข่อยอ้ายอ้ายก็บอกแล้วดอกว่าเจ้ามีลูกมีหยังเพิ่นก็ได้ถามตื่มอยู่บ่หรือว่าเพิ่นบ่ได้ถาม
เพิ่นก็บ่ได้ถาม แต่เราก็ถามไปแล้ว เพิ่นก็ว่าบ่ได้ติดหยัง
เออถ้าบอกเพิ่นอยู่ว่าว่าน้องมีลูกแล้วได
บอกแล้วเพิ่นว่าก็เบิ่งแล้วในคลิปเพิ่นว่าก็บ่ได้ติดหยัง
อืมบ่ได้ติดหยังก็คือแบบว่าบ่ได้ อ่าว่าหยังพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้บ่ได้ติว่า
โดย
น้องเพิ่นมีครอบมีครัวมาก่อน
โดย
อืมแต่ถามคืนอยู่บ่บ่แม่นเจ้าบ่ได้มีครอบครัวบ่บ่ได้ถามบ่
ก็ถามเพิ่น เพิ่นว่าบ่เคยมีหั้นนะ
อ่าบ่เคยมี
โดย
อ่า แต่เพิ่นก็บอกมานี่ว่า อันที่อ่าล้มที่เอาฝากเงินฝากคำมาให้กะ บ่ได้หมายความว่าอยากให้น้องเพิ่นอยากให้น้องนี่ล้มแต่เพิ่นดอก
โดย
คันว่าเป็นไปได้ก็อยากให้ล้มแต่เพิ่นแต่สมมุติว่าเพิ่นว่าคันว่าคิดว่าอ้ายเพิ่นแม่นคนที่ใช่ แต่คือความหมายเพิ่นว่ากะให้น้องเปิดใจล้มเบิ่งโลด
โดย
เบิ่งหลายๆคนเพื่ออาจจะมีอ่า คนที่เออดีกว่าเพิ่นว่าซั่นซะ
โดย
เพิ่นก็ให้บ่ให้ปิดกั้นตัวเองเนาะให้เบิ่ง
โดยแม่น
หลายๆคนไปว่าจังซั่นซะ อ่าประมาณนั้นเนาะ
โดย
อ่าโอ้ถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าบ่เคยมีครอบครัวติ
โดย เพิ่นบอกว่ามีแค่มีแต่ผู้สาวเพิ่นว่าที่ลมมาก็
ที่ผ่านมาน่ะบ่
โดย
อืม ใครอยู่เนาะบ่แม่นได้พี่น้องเอ้ยคือคือเคยเว้าแหล้วบ่แม่นว่า สิยันแต่ว่าเฮาผู้สาวฝั่งลาวตัวหลอกเนาะ
โดย
เฮาก็ย่าน พังพุ่นหลอกตัวเฮาคือกันเนาะ
โดย แม่น
เฮาก็บ่ฮู้ว่าหมู่สิมาแบบใดเด้เฮาก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าก็ลมเบิ่ง คันว่าเป็นไปได้ก็ มักฮักกันอหลีกะอนาคตกะ มาหากันเถอะเนาะ
โดย <laughs>
<laughs> อ่าน้องลอยเพิ่นหัวพี่น้องเนาะ อ่า คือสิถามหยังก็เนาะเบิ่งๆพี่น้อง อ่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็พาบอกว่า คันสมมุติว่ามีคนอยากมาจีบมาล้มก็ล้มโลดเนาะล้มหลายๆคนพี่น้องเอ้ย คือว่ายังเปิดใจคือเก่าเนาะ
โดย
อ่าสมมุติว่าพี่น้องเนาะคันว่า สิสิเลือกเบิ่งให้คนที่ว่าคือๆแน่ และสิส่งให้น้องเพิ่นล้มพี่น้องเอ้ยเนาะตุชิต อ่ามักเฮ็ดแนวนี้พี่น้องเพราะอันจัง มันจังแน่นอนกว่าที่ว่าเขาจะไปเปิดเผย เปิดเผยเฟซไลน์แบบสาธารณะโลดแล้วมันสิ น้องสิบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผแม่นบ่
โดยแม่นละ
จักผู้ใดผู้ยาส่งมาบัดนี้จักผู้ใดดีจักผู้ใดชั่ว ปะปนน้ำกันอยู่หั่นนะกะ อัน ผู้ดีกะบ่มีโอกาสผู้ดีก็บ่มีโอกาสเลยบาดนี้เนาะ
โดยแม่นละ
ทางน้องก็จักบ่ฮู้ว่าสิกล้าต่อไผแม่นบ่
โดยแม่นบัดรับก็บ่จักว่าสิรับไผอีก
อ่า
เพราะว่ามันหลายเดะ
อ่า คืออันนี้อ้ายแนะนำให้เนาะผู้นี้เนาะ
โดยแม่น
พี่น้องเอ้ยประมาณนี้คือบางคนถามอ้ายมาว่าเป็นหยังคือบ่แจกโลดเพจไลน์ผู้สาวนี่คันเปิดใจแจกโลดนะว่าแจกแบบ ออกสาธารณะอะนะ
โดย
แจกแล้วมันแจกได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเว้าและผลที่ตามมาบัดนี้หนึ่งน้องสิ บ่จักฮอดคนสิตอบ
โดย
มันบ่เนาะ
โดยแม่นล่ะ
แต่จักสิเว้านำไผก่อน
โดยว่าสิตอบผู้นี้เพิ่นยังผู้นั้น
เนาะ อืมคันว่าได้ว่าว่าเฮาขี้คุยบัดนี้
โดยคันบ่ตอบเขาว่า
อ่า วันนี้เขาต้องคอยเป็นคอยไปอย่างลมได้กะ อ่าประมาณคนสองคนพี่น้องอันนี้ก็บ่แม่นว่าความหมายว่า ให้น้องเพิ่นลมหลายคนหลายใจดอกพี่น้อง เฮาก็ต้องเลือกอ่าสิ่งที่ดีเนาะว่าซั่นซะ
โดย
อ่าแล้วก็คนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างนั่นแหละบ่ถึงขั้นว่าแบบ บ่ได้ว่าตัดสินว่ารวยหยังดอกเนาะ
โดย
เออ ซำใดซำหนึ่งก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะพอมีพอกินคอยสร้างคอยซาไปนำกันเนาะ
โดยแม่น
อ่าน้องเพิ่นกันเด้พี่น้องขยันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหารับจ้างพี่น้องเอ้ยเนาะ เสริมชาลูกใหญ่อ่ะบัดนี้ขอถาม เรื่องส่วนตัวแน่น้อยนึงเนาะ
โดย
คือทางพ่อเพิ่นนี่ จะส่งเงินส่งคำมาให้บ่
ก็บ่ได้ส่งตั้งแต่เลิกรากันแล้วก็บ่ได้ติดต่อหากัน
บ่ได้ว่าส่งว่ามายืนทันนี่ก็บ่ได้เคย
บ่ได้เคย
ค่านมค่าเป็นเพิดบ่เคยเลย
บ่ได้เคยตั้งแต่เลิกกันเลย
อ๋อ ไปเอามาบ่ซ้ำคนอื่นคนบ่รู้จักกันซ้ำเนาะ
โดย แบบอยู่ไผอยู่มันเลย
เพิ่นกับคนบ้านนี่บ่
บ่คนละบ้าน
โอ้เอายาแหละฉันบ่ถามบ้านใดกับพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปเอามาเราบ่ซ้ำคนที่ว่า คุยกันทางโทรศัพท์ไปซื่อ
โดย
รับผิดชอบแทนครับเนาะ
โดยแม่น
พี่น้องเอ้ย ที่แหละเฮาบ่เฮ็ดบ่ฮู้บ่คิดบ่เฮ็ดอนาคต อ่า บางคนก็ คันหลังพี่น้องเอ้ยโอ้ยตัดผมมาใหม่สงสัยผมถึกหลังแล้วบัดนี้ บางคนก็คิดคิดนะคอมเมนต์ไปหลายอันหลายแนวบางคนก็ให้กำลังใจ แต่ก็บ่เป็นอย่างเฮาห้ามความคิดกันบ่ได้มีแต่ว่าถ้าว่าเจอผู้จริงใจจริงจังอะไร อ่าเฮาล้มกันไปดนๆสมมุตินะน้องๆเนาะ
โดย
สมมุติว่าเจอผู้จริงใจจริงจังอะไรล้มกันไปดนๆนี่ก็พร้อม พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่บ่
ก็พร้อม
ถ้าสมมุติเป็นผู้บ่าวฝั่งไทยก็พร้อมบ่
ก็พร้อมอยู่
แต่ก็ต้องเฮ็ดให้มันถูกต้องเนาะ
โดยเฮ็ดต้องตามประเพณีนะ
อืมตามประเพณีพี่น้องเนาะตามถึกสมมุติถูกต้องตามประเพณี มาสู่มาขอมาแต่งงานกัน หักระหว่างประเทศพี่น้องเนาะข้ามประเทศ จะ อยู่สมมุติเพิ่นชวนไปอยู่พุ่นไปอยู่บ่
ก็ไปมาๆหั้นแหละ
อ่าเนาะถูกตอบถูกเขาก็ต้องอยู่เพื่อทั้งสองเนาะ
โดย
ลบไปลบมาพี่น้องเคยเห็นอยู่ในใน TikTok ที่มีอยู่อันคลิปผู้หนึ่งผู้หญิงคนลาว ผัวเพิ่นเป็นคนไทย เพิ่นกะเพิ่นจะเป็นเน็ตไอดอลเน็ตไอดอลนำดอกพี่น้องไอ้เนาะ ยกตัวอย่าง เพิ่นกะข้ามไปข้ามมาเด้เพิ่นเฮ็ดเฮือนนำอยู่ฝั่งที่กะเฮ็ดเฮือนพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นมีลูกนำกันเด้นี่อ่าพยานหักเพิ่นมีหนึ่งคนในคลิป TikTok ดอกที่ไปเห็นที่เลื่อนไปเห็น ผัวเพิ่นน่ะเป็นคนไทย เพิ่นก็ข้ามไปข้ามมาเห็นเพิ่นเอาลงคลิปเด้เพิ่นข้ามไปข้ามมากับลูกเพิ่นกับผัวเพิ่น
โดย
อ่าเพิ่นก็เอารถรถนี่ป้ายไทยเพิ่นก็มาบ่ได้เป็นหยัง เนาะ
โดย
แนวเหตุผิดกฎหมายเด้
โดย แม่น
อ่าเฮาแต่งเฮาคอกันถึกฮีตคองประเพณีห้ามกันบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยความฮักสิใกล้สิไกลซำใดก็อย่าห้ามบ่ได้ดอกเออประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าสิห้ามห้ามรถห้ามคนฮักกันนี่ห้ามบ่ได้ดอก อ่ะประมาณนี้น้องเพิ่นก็ว่าพร้อมอยู่เพราะว่ามีคนฝากมาถามเด้
โดย
อยู่ทั้งสองเนาะ
โดย แม่น
อ่า อายุเพิ่นก็บอกเจ้าเลยเนาะอายุเพิ่น
บอกแล้ว
ก็พอดีถึกสเปคเนาะ
โดย
สเปคก็ เป็นผู้ใหญ่กลัวว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย เป็นผู้ใหญ่กลัว คือมื้อนี้ยังบ่มีไผมาหาบ่
ยังบ่มี
อืมยังบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะเอาบัดนี้สิมอบเงินให้ได้สิเมื่อแหละ <laughs> อ่าเงินกะ หาใบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน้องอ่ะมอบให้น้อง
โดย ขอบใจ
อ่าไว้ซื้อแล้วแต่สิซื้อหยังซื้อแล้วเพิ่นให้มา อ่า ให้ผู้ที่ว่าลมน้ำเจ้าเช้านี้หั่นแหละ
โดย
น้องพี่น้องเนาะก็คือว่าเพิ่นเพิ่นให้ตั้งแต่เพิ่นบ่ได้ลมผู้ใดเพิ่นเห็นคลิปไปชื่อเพิ่นก็ฝากมาให้
โดย
เพิ่นเห็นแม่เลี้ยงเดี่ยวว่าจังซั่นซะ อืม เนาะพี่น้องเนาะเอ้ามีหยังพี่น้องอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาเด้อ กะ ส่วนใหญ่ก็อยากให้คอมเมนต์ให้กำลังใจกันนั่นแหละดีกว่าเนาะน้องหลานเนาะ
โดย
คือมีคอมเมนต์กะ คอมเมนต์หนึ่งอ่ะไอซีอ่านสุพังชาวเพิ่นว่าคันว่า ดีผัวคือสิบ่ปะเพิ่นว่าคือสิบ่ได้ปะกัน
โดย
น้องคือเห็นแนวใดสำหรับคอมเมนต์ตัวนี้
ก็แล้วแต่ถูกกับบุคคลหั้นนะ บางเทื่อเขาเจ้าก็อาจสิเจอคือกันกับน้องนี่แหละอาจสิเรื่องบ่ดีแหน่
อืม
ดีแหน่ บ่ดีแหน่หั้นนะ ก็แล้วแต่ผู้สิคิด
ว่า อืมเฮาห้ามบ่ได้เนาะ
โดย ก็บ่ได้ติเพิ่นดอก
อ่าแม่นเพิ่นก็อาจจะ คิดในมุมของเพิ่น
โดย
อ่าแต่ว่าคันว่า บ่ถือกับไผไผก็บ่เข้าใจเนาะ
โดย แม่นนะ
อ่าบ่มีไผอยากให้ ลูกอ่าเป็นกำพร้าพ่อดอกเนาะว่าซั่นซะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย ไผก็อยากเป็นครอบเป็นครัวเนาะ
โดยแม่น
แต่ว่าความจำเป็นได้เฮาอยู่นำกันบ่ได้เด้เนาะคู่ชีวิต
โดย
อยู่นำกันบ่ได้ก็คือต้องได้แยกเลยพี่น้อง สิให้อยู่นำกันต่อไปนี่เป็นแบบบ่ได้ดอก เออมันก็ หลายอันหลายแนวคือว่าแหละผู้คอมเมนต์ก็ เฮาก็ห้ามเพิ่นบ่ได้ อ่ะฝากขอบใจอ้ายเพิ่นแน่น้องละ
โดยขอบใจหลายเด้ออ้ายทางฝั่งไทยก็ที่มีน้ำใจที่ฝากเงินฝากเครื่องนี่แหละมาให้ แล้วก็ขอบคุณอ้ายตู้สิทธิ์หลายที่มีน้ำใจเอามาให้นำแหน่เด้อ
อ่า บ่เป็นหยังโดยขอบใจอ่าตั้งใจน้องละสู้ต่อไป
โดย โดย
ไอ้คันมีหยังก็อ้ายสิชง มาบอกเนาะลมกันคุยกันเจ้าก็คือกันมีเรื่องหยังอยากปรึกษาอ้ายก็ปรึกษาได้
โดย โดย
สบายเนาะปรึกษาได้เพื่ออ้ายช่วยหยังได้อ้ายก็สิช่วยน้องเอ้ย
โดยขอบใจ
อ่า สู้ๆเนาะเพื่อลูกของเฮา จะได้ลูกเฮาก็ใหญ่ อ่าลูกเฮาก็ใหญ่แหละก็คือเรื่องอ่าความฮักนี่ก็ ลมไปเรื่อยๆก็ได้เพราะว่าพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิติว่าโอ้ยลูกหากันร่างชิ้นใหญ่
โดย
อยากมีผู้บ่าวอีกแล้วเพราะว่าบ่แม่นเนาะพี่น้องคนเฮามันก็มีเนื้อหนัง เกิดเป็นคนต้องมีความรู้สึกต้องมีความคิดต้องมีเนื้อมีหนังคนเฮาเนาะเกิดมาน่ะพี่น้องเอ้ยบ่ติเนาะ
โดย
ไผก็คือกันในโลกนี้ว่าโลดทุกคนล้วนมีกิเลสตัณหาเบิดแต่ละคนน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะฉะนั้นอย่าว่าช้าเรื่องอย่าว่ามาเรื่องว่า คือหากะเลิกลากับผัวได้สองปีลูกยังบ่ใหญ่สิมีผู้อื่นแหละโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะบางคนเห็นมือเดียวนึงก็มีแหละบางคนน่ะพี่น้องเอ้ย
โดยแม่นแหละ
อ่าอันนี้มันเป็นเรื่องปกติของโลกมนุษย์เฮาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเปรียบเทียบห่วย เนี่ยครูอยู่วัดนี่ก็บางคนก็ <laughs> แต่ยังถือบ่ได้ศีลนะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่ากันดอกอันนี้ก็คือมีเนื้อมีหนังแล้วก็อีกอย่างความคิดของน้องนี่ก็คืออยากอ่ามีคนที่มาดูแลเนาะมาเป็นผู้นำเฮาแหละเนาะพร้อมอยู่เคียงข้างน้องเพิ่นให้ความอบอุ่นน้องแล้วก็ให้ความอบอุ่นลูกนั่นแหละ
โดย โดย โดยแม่น
อ่าเพราะฉะนั้นแต่การรักๆก็ขอให้เจอคนที่ดีเลยเนาะ
โดย
ถ้าหักน้องก็ต้องหักลูกน้องนำ
โดย แม่น
เนาะ
โดย
ขันบ่หักลูกเฮาก็อยู่กันบ่ได้คือเก่าเนาะ
โดย เพราะว่ามีลูกเด้
อ่าแต่เฮาก็ต้องสอนให้ลูกเฮา หักเพิ่น
ฮักเพิ่นคือกันโดย
คือพ่อเอิ้นเพิ่นคือพ่อคือกันประมาณนั้นกับครอบครัวนำเนาะ
โดย โดย
อ่ะในไรก็สู้ๆอ้ายเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
อ้ายกลับก่อนบัดนี้เนาะสบายดี
โดยโดย สบายดี
อ่าอ้ายถ่าย สบายดีพี่น้องสบายดี อ่าอีกเทื่อนึงเนาะ ภารกิจอ่าได้มา มอบเงินแล้วก็มอบแพมเพิร์สให้น้องลอยให้เสร็จสิ้นไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอบใจขอบคุณฮะแหละพี่น้องเนาะทางอ้าย ฝั่งไทยเพิ่นที่ว่าเพิ่นมีจิตใจที่ว่า อ่าเมตตาแล้วก็สงสารแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้น้องลอยเพิ่นเนาะ อ่าอันดับแรกเนาะที่เพิ่นส่งเงินมาเพิ่นก็ว่าบ่ได้คิดว่า อ่าสิล่มสิมักสิฮักกับน้องลอยดอกอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตเพิ่นว่าแต่อันนี้คือเพิ่นส่งมาให้เบื้องต้นว่าต้องเพราะว่าน้องเพิ่นต้องมีค่าใช้จ่ายชื่อเพิ่นเพิ่นชื่อนมชื่ออย่างให้ลูกเพิ่นเพิ่นก็เลยส่งมาให้เบื้องต้นอันนี้เนาะเพิ่นบ่ได้แบบว่าเออต้อง น้องลอยนี่ต้องฮักกับข่อยเนาะต้องล้มแต่กับข่อยบ่แม่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่พอเนาะเป็นลูกผู้ชายเพิ่นว่าอันนี้คือเพิ่นสงสารนั่นแหละเนาะ เรื่องความฮักในจังว่ากันตามหลังนะพี่น้องแต่ก็รอรุ่นตัวชิดอยากให้ อยากให้อันละไอ้น้องลาวไทยเฮานี่เนาะมีความสัมพันธ์ฮักกันแพงกันอะไรเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจะเป็นสะพานหักแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไปชีวาได้ก็ยากดอกตุสิทธิ์ก็ได้สิเฮ็ดให้เต็มที่ ขอให้อ้ายมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ อ่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะขอให้มีความสุขหลายๆอ้ายเอ้ยเนาะ บุญค้ำบุญชูบุญรักษาพระคุ้มครองและก็ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเบิดสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะสุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยพี่น้องเด้อ